ต่อคิวต่อคิวต่อแถวเด้อต่อแถว อ่าครับผมเดี๋ยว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 ไปมึงเด้อ อ่า
ช่วยไหมคะ
เอา ครับ ครับผมครับครับ บอไปยังไม่ยังดอกอันนั้นเลยอันนั้นรถ เอาไปแล้วผู้ใดเอาออกแล้วผู้ใดได้แล้วก็ได้คนละใบ อ่าเราแจกก็ได้ ครับผมไม่ต้องขอบคุณผมได้ไม่ได้แม่เพื่อนอ่าครับ ครับผม ผู้ใดได้เราออกเลยนะครับเด้อผู้ไม่ต่อแถวต่อแถวกันเด้อต่อแถวกันเด้อ ผู้ผู้ละใบผู้ละใบ
ได้แล้วออกค่ะ หมวกหรือสินคะ คนละชิ้นค่ะ
ได้แล้วออกไปนะครับออกไปด้านนี้เลยนะครับผม ครับครับเดี๋ยวต่อแถวต่อแถวกันก่อนนะครับ มีห้าสิบใบ มีห้าสิบใบมีผ้าสิ้นด้วยนะครับ ต่อแถวต่อแถวต่อแถวใครใครได้เราออกไปเด้อใครได้เราออกไป ใครบ่ต่อแถวบ่ได้เด้อ <laughs> ต่อแถวต่อแถว เอาสองแถว เดี๋ยวเดี๋ยวจากแถวเอาเอาแจกแจกแจกแถวหนึ่งคนหนึ่ง เดี๋ยวคนหนึ่งอ่าทั้งพี่ อ่าไอไอมนตรีแจกแจกข้างนี้เราแม่ดาแจกทั้งแถวหนึ่งก็ได้สองแถวสองแถวเด้อสองแถว
ริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟู
บอบอบอ
สมปรารถนา
บอ บอบออะไรก็ได้สินมันบ่ไหล
ขอ
แล้วแต่
อำนาจที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
ต่อแถวด้วยครับต่อแถวต่อแถวด้วยอยากได้ได้หมวกมีหมวกมีหมวกไหมพรม อ่าไปไปต่อแถวเอาด้วยครับต่อแถวเอาสองแถวสองแถวขอสองแถว ขอสองแถวด้วยครับ ครับ ครับผม อ่าครับผม อ่าเลือกได้เลือกได้อยากเอาอย่างอยากได้ได้ก็บอกครับบอกเพื่อนก็ได้สีไหน
สอนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
ใกล้หมดแล้วนะครับใกล้หมดแล้วนะ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรมมันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำ
ของพี่ของพี่อิสระ
ในวันสุดท้าย
เออ ถามเราบางที่จะเอาจังไหนเนี่ยของเรา
ที่แดนสวรรค์
แต่เพราะว่าเขามาเขามาแล้วเขามาเขาเขาบ่ได้เขากันนั่น มันเสียมาแจกอยู่ไหนก็ท่านเราจะแต่ว่า เจ้าเจ้าโทรเจ้าโทรบอกแล้วเจ๊ถามแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกแล้วอันนี้อันนี้ของของไอ้ของเจ้าภาพอีกชุดหนึ่ง เดี๋ยว
โอ้ยน้อ
ถามถามถามเล่าเลยถามถามเล่าเลย
นาสิมีน้อ
ตอนนี้
ลูกหลานปู่สิลำลง
เจ้านี่จะเบิดแล้วเนี่ย
ขอให้หงหงใจ
อ่า
ลูกและบ่มียาตอง
อ่าอันนี้ใกล้จะเบิดแล้ว
มองไปใส่เห็นตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระหังทาน
ถามด่วนเลย
องค์พระพ่อดมเจ้า จอม
จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะแต่ว่าไม่มีอีกชุดหนึ่งถ้าใครอยากรอได้ก็
เอ้ยเจ้าเอ้ย
อ่า
โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้
ฮะ
ลูกหลานปู่สิรวยเฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน
ถามเราเลย ว่าคนมาต่อคิวถ่ากันหลายแล้วพอดีแจกแจกของเอง
ก็ทรัพย์สิน ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกสร้างเทวดาก็ได้ย้อน
เราคุย ฮะ เออเออไปตามไปตามไปเราไปตามไปบอกไปถามเราเรื่องไหน มันยังมีอีกชุดหนึ่งอยู่ชุดหนึ่งร้อยใบแต่ว่าเขาจะแจกตอนใดเดี๋ยวถามเพิ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามไอ้เจ้าของเขาก่อน
อยากได้บอก